นี้
ครับ
คุณต้อง
ต้อง
ลดน้ำหนัก
ไม่ไม่ได้ชื่อต้อง
<laughs> คุณลามิน
เออถูกต้อง
เออ <laughs> ชื่อลามินใช่ไหม
คุณต้องว่าอะไรคุณต้องไม่มีไม่ได้ชื่อต้อง
คุณลามิน วันนี้
ครับ
คุณต้องลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนัก
ให้ได้
ให้ได้
สองกิโล
สองกิโล
ใช่ เพราะว่าคุณดูหน้าสิ เหมือนกระด้งเลย หนึ่งยก
หนึ่งยก
สามสิบครั้ง
สามสิบครั้ง
ปฏิบัติ
ปฏิบัติ
เร็ว
เร็ว
<laughs> เร็ว
ไป เออ อู้ อ้อม
ลงอีก
นี่ อ้อ อก เอ็ด
เก่งหน้าท้องด้วย
แอด เอ้า อิบ
ขึ้นสุดลงสุด
เอ็ด
สิบเอ็ด
สุดไหมสุดแล้ว สอง อิบอาร์ม
เอาไขมันออกให้หมด
อี อิบ อา อิบอก เอ็ด อิบแอด อิบอ้าว อัมอิบ
สิบเก้ายี่สิบสี่แม่ขี้โกงตลอดเลย
เอ็ด อิบ โอ อม แค่นี้ไม่ได้
เร็วเร็วเร็ว เอาอย่างไง
เอาเบอร์
จับดิโอ้ย
แปด สิบ สิบสอง
เอาไขมันออกให้หมด
สิบสี่ สิบหก สิบแปด
เจ็ด แปด
ยี่สิบ สองหนึ่งสอง
เก้า
สองสองสี่
สิบ
สองสามหก สองสี่แปด สองห้าสิบ สองหกสิบสอง สองเจ็ดสิบ สิบสิบสี่ สองแปดสิบหก สองเก้าสิบแปด สองสิบยี่สิบ สองสิบเอ็ดยี่สิบสอง สองสิบสองยี่สิบสี่
ขับไปเรื่อยๆจนกว่าจะสั่งหยุด
สามหนึ่งสาม สามสองหก
ท่องไปจนถึงแม่สิบสอง
สามสามเก้า สามสี่สิบสอง สามแปดยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ สามเก้า ยี่สิบ
เจ็ด
เจ็ด เนี่ยเนี่ยเนี่ย สามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบสี่
สามสิบหก แม่สี่ไป
สี่หนึ่ง
เสื้อหมอลำอ่ะใส่ไม่ได้แล้วออกให้หมดไขมันอ่ะ
สี่ สี่หนึ่ง แปด สี่สามสิบสอง
สาม
สี่สี่ สิบเท่าไหร่วะสิบหก
หก เออ
สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสิบสอง สี่เก้า สามสิบ หก สี่สิบเป็นสี่สิบสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด
ไปแม่ห้าต่อ
ห้าหนึ่ง ห้าห้าสองสิบสอง
นับไป
ไป
ห้าสอง ห้าสอง
ห้าสองสิบ ห้าสามสิบห้า ห้าสี่ยี่สิบ ห้าห้ายี่สิบห้า ห้าหกสามสิบ ห้าเจ็ดสามสิบเอ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าสิบเป็นห้าสิบ
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดเท่าไหร่ เท่าไหร่ละห้าเจ็ดสามสิบห้า
สามห้า
ห้าแปดสี่สิบ ห้าห้าสี่สิบห้า
ห้าเก้า
ห้าสิบเป็นห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้า
เริ่มไม่ถึงแล้ว
ห้าสิบสองเป็นหกสิบ
หลังไม่ถึงแล้วลงไปอีก
หกหนึ่งหก
เอาไขมันออกให้หมด
หกสองสิบ สอง หกสามสิบ
แปด
แปดหกสี่ยี่สิบสี่
สบายปากสิ
หกห้าสามสิบ
ลงสิ
หกห้า สามสิบ หกหก สามสิบหก หกเจ็ด สี่สิบสอง หก แปด สี่สิบแปด หก เก้า ห้าสิบสี่ หก สิบ
เอาให้ออกให้หมด
เป็นหกสิบ หกสิบเอ็ด เป็นหกสิบหก หกสิบสอง เป็นเท่าไหร่
อะไรนะ เจ็ดสิบสอง
หกสิบสอง หกสิบเป็นหกหกหกสิบเป็นหกสิบหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหกหกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง
โง่ยิบหายจบปไหน
ไปให้ครบ
ไปมันถึงกลับบ้าน
แม่สิบสอง ไม่ใช่
อ๋อนึกว่าไล่กลับบ้าน
เจ็ด
เจ็ด
เอาไขมันออกให้หมดเสื้อหมอลำใส่ไม่ได้แล้ว
เจ็ด ใช่
เออ
ถูกต้อง
กางเกงก็เหมือนกัน
กางเกงก็เหมือนกัน
ใส่ไม่ได้แล้ว
ตูดเป็นตูด
ใช่ อ่ารู้ตัวอยู่ลงไป
หำ หำไม่เห็น ยาว
ลงไป
เท่าไหร่
แม่เจ็ด
แม่เจ็ด
แม่เจ็ดลูกเท่าไหร่
ฮะ
แม่เจ็ดลูกเท่าไหร่
แม่เจ็ดลูกสิบสองทุย ตลกเหรอ
ขึ้น
เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสามสิบเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ด
เฮ้ยไม่ได้จริงๆสมองไปหมดแล้ว
เอาไป
เจ็ดสามสิบเอ็ดเฮ้ย
อุ้ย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 อะไร อะไรอะไรอะไร
เดี๋ยวต้องตุ้ม ไอ ไออะ
ตก เอาไปแม่เจ็ดต่อ ไป
ไป
นำไม่ได้ก็ต้องนับไป เจ็ดหนึ่งไหม
เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสามยี่สิบ
เอ็ด
เอ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบ แปด เจ็ดห้า สามสิบ ห้า ใช่ป่าวะ
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่เจ็ดห้าสามห้า
ใช่เหรอ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
ฮะ
เมื่อกี้เจ็ดอะไรเจ็ดสี่
เจ็ดสี่ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดยี่สิบแปด
เจ็ดห้าสามห้า
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าเออถูกนี่หว่า
เออถูกแล้ว
เจ็ดห้าสามสิบห้า
เอาไป
เจ็ด หก สี่สิบสอง เจ็ด เจ็ดเจ็ดสี่สิบแปด
เก้า
สี่สิบเก้า เจ็ดแปด ห้าสิบหก
เออ
เจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดแปดห้าสิบหกเจ็ดเก้า หกสิบสี่
หกสิบสาม
เจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบจำได้ไอเนี้ยมันจะลงตัวฉีกตลอด เจ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบสอง เป็นแปดสิบสี่
เนี่ยแยกประสาทไปด้วยออกกำลังกายไปด้วยอ่ะไปแปด
แปดหนึ่งแปด แปดสองสิบหก แปดสามยี่สิบสอง
ฮะ อะไรนะเอาใหม่ไม่ได้ฟังอะไรนะแปดหนึ่งแปด
แปดสาม แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหก
แปดสามยี่สิบสี่
แปดสามยี่สิบสอง ขาดสองตัว
โอ้ย
นี่เด็กๆดูจะได้เด็กๆจะเฮ้ยพี่รามินผิดอะไรอย่างเงี้ยเราแกล้งผิดไง
อ๋อเหรอ ไม่
เนี่ยเด็กๆเขาจะได้คิดตามไงใช่ไหม
ใช่เหรอ
ใช่
เออ
เด็กๆดูคลิปบางทีเฮ้ยพี่รามินผิดนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ถลอกหมดแล้วมั้งแขนอะแผลเก่งมาก
ไป แปดหนึ่งแปด
เออดีเริ่มไหม
แปดสองสิบหก แปดสามยี่สิบสี่ แปดสี่สามสิบสอง แปดห้าสี่สิบหก ใช่ป่ะ แปดห้าสี่สิบใช่ป่ะอืมแปดหกสี่สิบแปดแปดเจ็ดห้าสิบหกแปดแปดหกสิบหก
เอาให้เอานับ
แปดแปดหกสิบสี่
เออ
แปดแปด
เก้า
แปดเท่าไหร่นะ
แปดเก้า
แปด
แปดแปดแล้ว
แปดแปดหกสิบสี่แปดเก้าเจ็ดสิบสองแปดสิบแปดสิบ
จำแค่เนี้ย
แปดสิบเอ็ดแปดสิบแปดแปดสิบสองเป็นเก้าสิบหก
เออเก้า
เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบหกใช่ปะวะ
ลองนับลองนับ
เก้าเก้าอะไรนะเมื่อกี้
แปดแปดเอามา
เก้า
เก้าสาม
เก้าเก้าสองสิบหกเก้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ยี่สิบเจ็ด เก้าหนึ่งเก้า
เก้าสองสิบหก
เก้าสองสิบแปด
เก้าเก้าสองสิบแปด
เก้าสาม
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดก็ถูกไง
ยี่สิบเจ็ด เออ เก้าสี่ไป
เก้าสี่ยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามสิบหก
เออ
เก้าสี่สามสิบหกเก้าห้าเก้าห้าเก้าห้าสี่สิบเก้าห้าสี่สิบห้า
เออ
เก้าหกเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดหกสิบห้า
หกสิบสาม
เฮ้ยใช่เหรอสี่สามเออใช่หกสิบสามเท่าไหร่แล้ว
เก้าแปด
เก้าแปดเก้าเก้าแปดเจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบสอง
เก้าสิบเก้าสิบ
เก้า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 เท่าไหร่
เก้า เก้าเก้าคือที่เท่าไหร่
เมื่อกี้เก้าเจ็ดเก้าแปด
เก้าแปดเท่าไหร่
เก้าแปดเจ็ดสิบสอง
เก้าแปดเจ็ดสิบสองเก้าแปดเจ็ดสิบสองเก้า
เก้าเก้าเท่าไหร่
เก้าเก้าเก้าแปดสิบเอ็ด
เออ
เก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยแปด
หนึ่งร้อยแปดโอ้โห
สิบ
สมองฮะ
อ่าไม่สิบง่ายเลยค่ะเนี่ย
ฮะ สิบหนึ่งเป็นสิบ
สิบหนึ่งเป็นสิบ
เอาก็สิบหนึ่งเป็นสิบนะ
อ่าไอ <laughs>
สิบสองยี่สิบเอ็ด สิบสามยี่สิบแปด
ดีๆ
สิบสี่สามสิบสอง สิบห้าห้าสิบ สิบหกห้าสิบห้า
เนี่ยเดี๋ยวเด็กก็ไป <laughs> ดูว่าผิดหมด โอ้ยเป็นตัวอย่างให้น้องๆหน่อย
อ่าเอาจริงแล้ว
เออ
พอ
สิบสิบก่อน
สิบหนึ่งเป็น สิบ สิบสองยี่สิบ
หลังลงให้ถึง
สิบสาม สามสิบ สิบสี่สี่สิบ สิบห้าห้าสิบ สิบหกหกสิบอ้าวสิบเจ็ดอ้าวเจ็ดสิบอ้าวสิบแปดอ้าวแปดสิบอ้าวสิบเก้าอ้าวเก้าสิบอ้าวสิบยี่สิบเป็นยี่สิบอ้าวสิบเอ็ดเป็นยี่สิบร้อยยี่สิบอ้าว
ขาลงขา เออเอา
สิบสองเป็นร้อยยี่สิบมา
<laughs> ขี้โกงจังเลย อีกสองแม่ เอาอีกไหม
ฮะ พอแล้ว
พอแล้วเหรอ
พอแล้ว
ลงยังสองกิโล
ฮะลืมเมื่อยเลย
ไหน
มัวแต่กินน้ำเหล็ก
นี่ไงมันฝึกแยกประสาทไง
เรียกว่าตาอะไรละมึนตึ๊บเลย
<laughs>
ตอนลำจะลืมแล้วทีนี้มาจำอีกเรื่องหนึ่งคนยิ่งสมองไม่ดี
นี่ไงมันจะได้ฝึกสมองไปด้วยไง เออ เป็นไงคะ
คน ก็ไม่ได้เป็นไงครับ
อืมดู
ก็โอเคนะโอเคโอเคได้เหงี่ย
ใช่ มันต้องควรโอเคแล้ว
ใช่
เพราะว่าเป็นไงชุดหมอลำเป็นไงปรีมาแล้วใช่ไหมคะ
ครับ มันเหนื่อย
มันเหนื่อย
ใช่
ใช่ ก็ต้องออกกำลังกายเยอะ
ใช่ ต้อง ครับ
ๆ ปากติดเลยเนาะ
อะไรนะครับ
เป็นไก่ต้มเลยปาก
ไม่มีครับ ผมแข็งแรงดี จบแบบเท่ๆ
อ่ะบ๊ายบายลาลานะ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เพราะผมใกล้แล้ว
ครั้งต่อไปผมจะมาท่องสูตรคูณให้ถูกนะครับ <laughs> จุดประสงค์หลักตอนนี้ไม่ใช่ออกกำลังกายแล้วท่องสูตรคูณแล้วตอนนี้
ใช่
ครับผมขอบคุณมากๆครับบ๊ายบายนะครับไม่ได้หายไปไหนนะครับด่าได้แต่อย่าแรงนะครับ
บ๊ายบาย <chuckles>